ครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพวกผมนะครับจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง เครื่องทำความสะอาดพื้นอัตโนมัตินะครับ เชิญรับชมรับฟังครับ โครงงานนี้นะครับจะทำโดย ครับ ผมนายปฏิพันธ์วิเวก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งปีที่สี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์ชัยเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองเลขที่สี่ครับ
ครับผมนายธนพงศ์สายวรชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองเลขที่ห้าครับ
ครับ และคุณครูที่ปรึกษานะครับ คุณครูพิเชษฐ์กันชัยครับ
ครับสำหรับที่มาและความสำคัญนะครับ ในปัจจุบันหลายครัวเรือนไม่มีเวลาว่างในการทำความสะอาดเนื่องจากแบบต้องไปทำงานในตอนเช้าซึ่งกลับมาตอนเย็นอาจจะเหนื่อยล้าไม่สามารถทำความสะอาดได้ ครับผม และแต่ละครั้งก็ต้องใช้เวลาในการทำความสะอาด ห้องเนี่ย เวลใช้มาก ครับ คือปัญหาก็คือไม่มีเวลาว่างในการทำความสะอาดที่อยู่อาศัยหรือไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้ วัตถุประสงค์นะครับเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการทำความสะอาดที่อยู่อาศัย
ครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายของพวกเรานะครับ ก็คือตัวกลุ่มเป้าหมายที่เราวางแผนไว้เนี่ยก็คือจะเป็นพวกบุคคลที่อยู่ในวัยทำงานที่จะไม่มีเวลาในการที่จะมาทำความสะอาดอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็กลุ่มพวกผู้สูงอายุครับ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะไม่แบบ ไม่แข็งแรงพอหรือแบบอาจจะไม่มีแรงพอที่จะสามารถในทำความการทำความสะอาดครับขอบเขตการศึกษาครับก็อยู่ภายในโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลยครับ ครับสมมติฐานของเรานะครับก็คือ ทำให้แบบการทำความสะอาดพื้นเนี่ยมันสะดวกสบายมากขึ้นครับเนื่องจากมันเป็นการทำความสะอาดแบบอัตโนมัติครับ สามารถช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ ผู้สูงอายุได้ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเรานะครับที่ใช้ในการทำพวก อ่าเครื่องทำความสะอาดพื้นอัตโนมัติครับ
ครับ วิธีดำเนินงานนะครับ ขั้นแรกนะครับ พวกเราก็จะ ออกแบบสิ่งประดิษฐ์นะครับ ภายในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรานะครับ เช่นพวก iPad หรือแท็บเล็ตนะครับ ว่าเราจะทำขึ้นมาในรูปแบบไหนครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการบัดกรีสายไฟนะครับ สายไฟดำแดงนะครับ ให้เข้ากับพวกอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะนำพวกอุปกรณ์ของเรานะครับ มาต่อกันนะครับ ซึ่งมันจะไปตามลำดับที่ผมได้ขึ้นมาให้ดูเลยนะครับผม ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะได้ตัวรถสมบูรณ์มาครับผม ขั้นตอนที่สี่นะครับ เราก็จะทำการ เขียนโค้ดนะครับ ผ่านโปรแกรม Arduino นะครับ เพื่ออัปโหลดลงในบอร์ดนะครับผม จากนั้นนะครับ เราค่อยอัปโหลดตามที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้ครับ ส่วนหลักการในการทำงานนะครับ ก็ในกรณีที่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ตัวรถนะครับ ก็จะสามารถเลี้ยวออกได้นะครับผม และในกรณีที่ไร้สิ่งกีดขวางนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่เองตามที่เราได้ตั้งโค้ดไว้นะครับ ครับ สิ่งนี้นะครับก็คือ ผลจากการกรอกแบบประเมินเครื่องทำความสะอาดพื้นอัตโนมัติของเรานะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ดีเท่าไหร่ครับ โดยการสุ่มกลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่สิบสี่ คนในการมากรอกแบบสอบถามครับ
ครับสรุปนะครับจากการทดลองการใช้เครื่องทำความสะอาดอัตโนมัตินั้นจะพบว่าการทำงานของตัวเครื่องเมื่อพบสิ่งกีดขวางสามารถหลบได้และทำความสะอาดต่อไปได้แต่ยังไม่สามารถหลบสิ่งกีดขวางที่อยู่ทิศด้านข้างได้ได้เพียงสิ่งที่อยู่ด้านหน้าเท่านั้นและยังคงพัฒนาและยังคงต้องพัฒนาแก้ไขต่อไปในอนาคตสำหรับข้อเสนอแนะนะครับเครื่องยังไม่สามารถหลบสิ่งกีดขวางที่อยู่ทิศนอกจากด้านหน้าได้ยังทำความสะอาดได้ไม่เท่าที่ควรยังไม่ทั่วบริเวณ
ครับพวกผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ